안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของลิซ่าจาก Blackpink กันนะครับในตอนนี้นะครับได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลิซ่านะครับในโลกออนไลน์หรือว่าใน Twitter นั่นเองกับประโยคคำพูดนะครับ Leave Lisa alone รวมไปถึง Protect Lisa ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็มีมาค่อนข้างจะนานแล้วเช่นเดียวกันส่วนใหญ่เนี่ยแฟนอินเตอร์นะครับจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันและในตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีแฟนไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นใน Twitter นั้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีแอคป่วนนะครับมาแชร์ข่าวเกี่ยวกับลิซ่าซึ่งเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงเลยซึ่งข่าวที่มาแชร์แบบป่วนๆนี้นะครับก็โยงเอามาจากเรื่องของวีแล้วก็เจนนี่นั่นเองที่มีข่าวลือแล้วก็มีรูปต่างๆเนี่ยทั้งรูปตัดต่อเอยรูปอะไรเอยที่เหล่าแฟนคลับนั้นนะครับทำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงในโซเชียลนำมาพูดคุยกันใน Twitter นี้นะครับแล้วก็ลากลิซ่าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องจนกลายเป็นดราม่าทำเอาแฟนๆเนี่ยต้องออกมาปกป้องกันเป็นจำนวนไม่น้อยเลยบางแอคเซียมนะครับก็บอกว่าลิซ่านั่นแหละคือคนที่ปล่อยรูปภาพเหล่านี้ออกมาซึ่งเป็นรูปตัดต่อระหว่างวีแล้วก็เจนนี่นะครับบางคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยเธออิจฉาเจนนี่บ้างละที่เจนนี่นั้นโด่งดังในเกาหลีมากๆก็เลยจะนำเอารูปภาพตัดต่อเหล่านี้ปล่อยออกมาเพื่อสร้างข่าวลบให้กับเจนนี่นะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยหลังจากที่เห็นเรื่องราวเหล่านี้ก็ต่างออกมาปกป้องลิซ่ากันอย่างมากมายโดยประโยคที่ว่า leave Lisa alone นะครับแล้วก็ protect Lisa รวมไปถึง protect สมาชิกทุกคนจาก Blackpink กันเลยทีเดียวไม่อยากให้ลิซ่านั้นจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับบางคนนี่ก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นภาพตัดต่อมันเป็นเรื่องโกหกมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงทำไมจะต้องลากลิซ่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและลิซ่านั้นจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าทั้งสองคนทั้งลิซ่าและก็เจนนี่เนี่ยสนิทกันมานานนับ10 ปีทั้งฝึกมาด้วยกันทั้งผ่านอะไรมาด้วยกันอย่างมากมายไม่มีทางเลยที่ลิซ่านั้นจะทำแบบนั้นได้ดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็เลยออกมาบอกกันแล้วก็ส่งต่อข้อมูลนะครับว่าอยากให้ทุกคนนั้นเลิกเชื่อแอคเซียมเหล่านั้นสักทีแล้วก็มองจากความเป็นจริงว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยลิซ่ากับเจนนี่เขาสนิทกันขนาดไหนเขาฝ่าฟันผ่านอุปสรรคอะไรด้วยกันมามากมายไม่มีทางเลยที่จะทำลายหรือว่าทำร้ายกันเองและนอกจากนั้นนะครับแฟนๆเนี่ยก็ยังบอกว่าอยากให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีไม่อยากให้ลิซ่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ดังนั้นปล่อยให้ลิซ่าเธออยู่คนเดียวดีกว่าปล่อยให้ลิซ่าเนี่ยอยู่เงียบๆแบบนี้ต่อไปไม่อยากให้น้องนั้นต้องมาเจอเรื่องราวดราม่าในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ก่ออะไรแบบนี้อีกแล้วแฟนๆอินเตอร์หลายๆคนเลยนะครับทั้งบอกว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานของลิซ่าโฟกัสที่ความสุขของลิซ่าอย่าไปฟังเสียงคนที่ไม่รักลิซ่าคนที่ไม่ชอบลิซ่าแล้วก็พยายามลากดราม่ามาหาลิซ่าเท่านั้นและก็ยังมีนะครับที่บอกว่าลิซ่าในตอนนี้เธอประสบความสำเร็จมากๆแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นบลิงค์หรือว่าลิลลี่ควรจะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความสำเร็จนี้ของลิซ่ามากกว่าที่จะไปสนใจแอคเซียมเหล่านั้นซึ่งถ้าหากพวกเราไม่ให้ค่าแอคเซียมเหล่านั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครสนใจเรื่องนี้และแอคเซียมพวกนั้นเนี่ยก็จะหยุดแล้วก็หายกันไปเอง นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนอินเตอร์ที่บอกว่าสิ่งเดียวเลยในตอนนี้ที่ต้องการให้รั่วไหลออกมาหรือว่าหลุดออกมานั้นคือยอดขายที่แท้จริงของลิซ่านะครับเพราะรูปเหล่านั้นเนี่ยดูยังไงก็เป็นรูปตัดต่อถึงแม้จะมีคนปล่อยออกมาก็แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ใช่ลิซ่าอย่างแน่นอน และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าลิซ่ามีความเกี่ยวข้องกับข่าวเดทนี้ หรือว่าข่าวลือนี้ได้โปรดลิซ่านั้นไม่ได้ทำและไม่แม้แต่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรูปที่หลุดออกมาอย่างแน่นอน ให้เธอได้อยู่คนเดียวให้เธอได้เป็นส่วนตัวอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของเธออีกเลย ปล่อยให้ลิซ่าได้ทำงานได้ทำตามความฝันที่เธอรักจะดีกว่า ยังมีอีกมากมายเลยนะครับที่แฟนๆเนี่ยออกมาปกป้องลิซ่ากันบางคนเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าจะเป็นแฟนคลับที่ดีก็ควรที่จะมีสมองด้วย ไม่ควรที่จะไปเชื่ออะไรที่มันง่ายดายขนาดนั้น นี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือและเป็นเพียงแค่ข่าวปลอม แต่ทำไมถึงเชื่อแล้วก็มาต่อว่าศิลปินที่ตัวเองรัก นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นแฟนคลับที่ดี แต่มันเป็นความรักต่อศิลปินที่ฉาบฉวยมากๆ มันแสดงให้เห็นเลยว่าคุณเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับที่แท้จริงของทั้ง4สาว Blackpink ในตอนนี้เองนะครับเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยยังไม่ได้มากมายเท่าไหร่ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าคำพูดประโยคที่ใช้ในการเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยมันอาจจะซ้ำกับหลายๆ ครั้งแล้ว ดังนั้นก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยออกมาปกป้องลิซ่าเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึง4สาว Blackpink ของเราด้วย ไม่มีใครเลยที่สมควรจะได้รับอะไรแบบนี้ หรือต้องมาเจอเรื่องราวดราม่าแบบนี้ทั้งนั้น ในตอนนี้สาวๆ Blackpink ของเราก็กำลังจะ comeback อีกครั้งนะครับ ก็มีบ้างที่จะมีแอคเซียมหรือว่ามีเหล่าแอนตี้เนี่ยออกมาสร้างเรื่องมาปั่นกระแส ให้ถูกต่อว่าหรือว่าให้มีดราม่าเกิดขึ้นมาเพื่อสกัดดาวรุ่งก็อย่างว่านะครับ คนมันจะปังก็ต้องมีมารเนี่ยมาคอยผจญอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็เลยออกมาปกป้องศิลปินที่ตัวเองรักกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะลิซ่าในตอนนี้นะครับที่กำลังถูกโจมตี และก็ถูกลากเข้าไปอยู่ในดราม่านั้นด้วย ในเมื่อเหล่าแอนตี้นั้นจะมาสกัดดาวรุ่งเนี่ยแฟนๆก็ต้องไปสกัดก่อนนะครับไปจัดการก่อนเลย เอาอารมณ์ inner แบบประมาณว่าเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้จีสถาน ถ้ายังตามรังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไป เอา inner แบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วเหล่าแอนตี้เนี่ยจะต้องโดนตอกหน้ากลับแบบจุกๆไปเลยทีเดียว คลิปนี้นะครับเราก็มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่ารวมไปถึงแฟนคลับของ Blackpink เนี่ยอย่าลืมไปร่วมปกป้องศิลปินที่ตัวเองรักกันเยอะๆนะครับมาตอกหน้าแอนตี้กลับไปเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากไว้อีกหนึ่งท่อนอีกหนึ่งประโยคให้ทุกคนเนี่ยนำไปตอกหน้าแอนตี้กันนะครับเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้ตาย อย่าไปมัวเกรงใจ ถ้าต้องเสียลิซ่าไปช่วยไม่ได้เนอะมาตอกหน้าแอนตี้ไปด้วยกันนะครับทุกคนปกป้อง Blackpink กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ 안녕.